สวัสดีครับ วันนี้ป๊าป๊าจะพาน้องฟาฮัดมาเที่ยว Swiss Sheep Farm เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ เฮ้ย
มีตาไปได้แม่อยู่ด้วย
เข้าไปดูสิ
มีตาไปได้แม่อยู่ด้วย มีมาด้วยมีตาไปได้แม่มี
ไหนมีอะไรบ้างเล่าให้ป๊าฟังสิ
ไปได้แม่ด้วย
มีสไปเดอร์แมนอยู่ไหน
มีข้างบน
โอเค ไหนอีก มีอะไรอีก มีผี มีอะไรอีก
ผีอะไรเงี้ยทำไม ผีอะไรเงี้ยอยู่ที่ตรงนี้
ระวังขี้แมวนะ อะไรเอ่ย โอเค ไปด้วยอาหารมาดีกว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแกะกันนะครับ เราสามารถเอาตั๋วขาเข้านะครับ ไปแลกหญ้าเพื่อที่จะให้อาหารแกะได้ที่จุดรับแลกนะครับ
เอาลูกกันหน่อยเอาลูกกันหน่อยไปเลย วิดีโอนี่ดีๆ ไปเลย มีอะไรบ้าง ไหนอธิบายให้แบบว่าฟังหน่อยมีอะไรบ้าง มีรถ เขาจะทำอะไรครับเนี่ยเขาจะไปไหน
ให้ตัวนี้บ้างครับตัวนี้
โอเคครับลูกยื่นให้ยื่นให้ โอเคหยิบไปอีกหยิบอีก ป้าทำอะไรครับให้อะไร ให้อาหารอะไรเอ่ย ปากกาโอเค
ตัวไหนตัวไหน
ระวังมือระวังมือ ให้ตัวอื่นบ้าง
ตัวกินบ้าง
ให้ตัวอื่นบ้าง
ตัวนี้กินพอดีตัว
อ๋อเอาจามแล้วเอาเป็นหวัดแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็ก
เอาตัวเล็กก็ไม่ได้กิน
ตัวนี้แย่งกิน
เอาตัวนี้บ้างให้ตัวนี้บ้างตัวเล็กก็ได้ ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ยฟันมันยาวมาก
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ฟันมันหยินด้วยนะคะตัวหยินได้
ให้
ได้แล้ว
เอาตัวเล็กหมามากลัวตัวเล็กอะตัวเล็กไม่ได้กินนะ
โอ้ย ลูกระวังหน้าระวังเดี๋ยวมันกัดหูได้อ๋อยื่นปากมาแล้ว
เจมันว่า
ฉันหิวแล้วป้อนฉันเร็วๆหน่อย
จิ๊บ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 โอเค
ป้อนฉันเร็วๆหน่อย เอาป้อนฉันเร็วๆหน่อย
ตัวอื่นไม่กินหรอ
อื่นมาไม่ถึง
อ้าว
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่ต้องอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันกินเอง
นี่ลูก
ตัวนู้นอีกไหมตัวนู้นฟันหยินไม่ต้องหยิบแล้วนะเรื่องน้ำลายแล้ว
ได้แล้ว
ก็เขี่ยไปข้างในนู้น ตัวเล็กตัวเล็กมานี่มาตัวเล็ก
ลูกเต็งระวังมือลูกด้วยนะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ไม่เป็นไรเต็งให้ตัวที่ให้ได้แหละ
ตัวเล็กไม่ได้กินเลยสงสารตัวเล็กจ้ะฮันอย่าเข้าไปใกล้ลูก
เต็งให้เท่าที่
ตัวนี้แย่งกิน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราด้วย เดี๋ยวลูกครับลูกครับยางก่อน
เอาเร็ว
สีดำที่มันนอนนี่สีดำนี่ตรงนี้ก็ได้นี่
ลูกป้อนเลยลูกป้อนเลย
ไหน
สีดำนี่ ไปด้านนู้นไปด้านนู้นไปด้านนู้นเลย
มันหลับอยู่หรือเปล่าคะ มันหลับไหมหิวไหมถามดูสิ ลูกระวังนะครับ เอาให้ตัวอื่นอีกครับไป ให้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ออกมาแล้วครับ ป้อนได้ มันหนูด้วยฮะ
ตัวนี้แย่งกิน
ยังกินเหรอครับ
ถอยระวังถอยถอยล้มล้ม ล้มล้มนะเดี๋ยวถอยถอยถอยล้มล้มนะ
อยาก
มันมาเลยมัน
ลูกยื่นให้เลย
นี่ตัวนี้มันมาแล้วครับลูก นี่ตัวนี้ครับอุ้ยแม่ตก
ระวังนะถอยไปถอยมามันหลุมเยอะนะถอยลูกเลยเอาเลยเลย
ให้เลยลูกปล่อยเลยครับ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 
เดี๋ยวมันกินเองเดี๋ยวมันกินเองลูก
ได้แล้วลูก